สวัสดีค่ะ วันนี้แพนมาแนะนำเจ้า Honda Civic EL รุ่นปี 2021 กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภายนอกของเขานะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ ออกแบบมาในรูปทรงซีดานนะคะ เพื่อให้ความโดดเด่นดูทันสมัยนะคะ รวมไปถึงดูสปอร์ตด้วยค่ะ เพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่นะคะ โฉมหน้าของเขานะคะ ก็จะมีความโดดเด่นโฉบเฉี่ยวนะคะ รวมไปถึงด้านหลังด้วยนะคะ ก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันนะคะสำหรับ Honda Civic EL รุ่นนี้นะคะ ภายในของเขานะคะก็ให้ความสปอร์ตนะคะ กว้างขวางมากเช่นกันค่ะ มาพร้อมเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นรูปทรงเบาะสปอร์ตนะคะ ดูสวยมากๆค่ะ ตามมาด้วยปุ่มพุชสตาร์ทค่ะ ส่วนคอนโซลกลางของเขานะคะ ให้ความโดดเด่นมากค่ะ และดูหรูทันสมัยค่ะสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ และมาพร้อมด้วยเบรกมือออโต้ค่ะ และปุ่มเบรกโฮ ตามมาด้วยนะคะ ปุ่ม Eco นะคะ ปุ่มประหยัดน้ำมันค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สามารถตั้งค่าต่างๆได้จากหน้าจอได้เลยค่ะสำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมการตั้งค่าต่างๆได้ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ สะดวกมากนะคะ และทันสมัยมากๆเลยค่ะ ตามมาด้วยนะคะ คอนโซลหน้าค่ะ เป็นการแสดงผลต่างๆของรถนะคะสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะคะ เบาะคู่หน้านะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สามารถปรับเอนได้ตามต้องการเลยค่ะ ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดกระจกออโต้ค่ะ และรวมไปถึงนะคะ การเปิดปิดลงกระจกอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ปุ่มเปิดล็อกอันล็อกอัตโนมัติด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพนก็ขอนำเสนอรถเจ้า Honda Civic EL เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ